เหมียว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 รับพัสดุแล้วเหมียวนะ เหมียวพัสดุมาแล้วเหมียวเร็วรับพัสดุกันแล้ว ครับได้รับพัสดุ ส่งถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางหนึ่งกล่องครับ น้องน้องเหมียวมารอรับครับเปอก็เป็นเป็นยา เป็นยาสำหรับน้องเหมียวแล้วก็ ยากันยุง นี่สำหรับกล่อง น่าจะใช่นะ <laughs> อ่าแกะกล่องมาแล้วใช่เลยครับเป็นยากันยุงกันแมลง นะสำหรับยาจุด จุดใส่ภาชนะนี่นะแล้วก็แขวนไว้ครับ แล้วก็ยาสำหรับ ยาสำหรับ แก้ ยาฆ่าเชื้อใช้รักษา แม่เป็นหวัดไอจามเนาะ ครับก็ ขออนุโมทนาสาธุส่งมาจากคุณโยม วุฒินพร คุณโยมวิทย์นพร รัศมีถาวรกรุงเทพขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมพร้อมครอบครัวพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติ อายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ น้องเหมียวน้องเหมียว ใครเลยสมบูรณ์ สมบูรณ์ น้องทอง ทอง ทองอ่อนเท้าเล็ก อันนี้ใคร บุญชอบ บุญชอบครับ ครับขออนุโมทนาสาธุอายุวันโนสุขังพลังเจ้า